บิงสองจุดแปดใช่ไหมลุงต้อง
แต่เดย์เราเริ่มสามสิบแปดก่อนเนาะ
เนี่ย คุณดู
ศูนย์สี่หกสี่เจ็ด
โอเค
สเปิร์มบิงเลยลุงเชื่อสเปิร์ม
จัดไป
ไม่ได้หรอกได้แล้วล่ะ เจ็ดร้อยใช่ไหมอันเนี้ย
ฮะ
ถ้าวิ่งได้ที่เจ็ดร้อยใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยคุณจะเพิ่ง
หรือราคาประมาณสองพัน
ใช่วิวมันสวยใช่ไหม
โหที่ต้องวิ่งกลับตรงนี้เนี่ย
พี่อยู่พี่เซฟเท่าเลยอะสามห้าแล้วพี่
โอเอ็ก
ลุงต้องดูดิ เออคิดว่าจะไม่ลงสักแถว อืมลุงต้องเก็บว่ะ โอ้โหบทมันจะลง
ผมใส่เครื่องเลยนะ
ฮะ ใส่เลยนะ
เฮ้ยพูดเล่นพูดเล่น ทำไมต้องใส่เครื่องก่อน ก็ตามสูตรคุณเลย
อ๋ออ๋อใส่เครื่องก่อนนะ
เออคุณคุณเป็นคนบิง เฮ้ย
เฮ้ยคุณต้องถามคุณดิ
เฮ้ยคุณเป็นคนบิงผม
เฮ้ยคุณกดดันที่ผมอีกแล้ว
ว่า ก็ตามสูตรคุณน่ะ
อ๋อ มามา
สูตรไหนมั่นใจที่สุด
อืม
อ่าชอบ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 เลขไหน
เดย์หมด
คุณ
ไม่ไม่เลือกครับผมไม่เลือก
โอเค
ตามสูตรคุณเลย
เลขสิบสามได้ไหมครับเลข
เฮ้ย
คนผม
เชื่อคุณเป็ดไหมมันต้อง
ไม่เชื่อครับ
อ่าไม่เชื่อ
ดีนะ
ผมไม่ไว้ใจใช่ไหม
<laughs>
เฮ้ย
ยังไม่ลงอีกวะ
เกือบแล้วเมื่อกี้เนี่ยมีสองช่องเนี่ยที่มันจะลง ผมเสียวตรงอันนี้นะฮะ
โอ้โหเด็กโคตรเยอะโอ้โห
โอ้โหเนี่ยแหละเจ็บไม่จำ เฮ้ย
โอ้โห
เออ ดีนะยังลงแบบนี้สวยอยู่ ลายสวย มา ขอสวยๆแล้วกันนะครับ ถูกต้องทำใจหรือยัง
ก็ผมทำใจไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่นั่นเลยให้เครื่องให้คุณแล้ว
อ่าโอเค
ถ้าขายได้วันละห้าร้อยเอ็มนี่คุณยิ้มเลยนะ
โอ้โห
เดเด
ไป
เฮ้ยฟังเสียงกึกกึกกึก คุณได้ยินป่ะเมื่อกี้ผมได้ยินคุณต้อง
เฮ้ยเขาจะเปิดแล้วอ่ะดูก่อน
สิงเครื่อง
เอาแล้วเอาแล้ว
อ่า
ไป
เออลุงต้องเหรอเออต้องอย่างนี้ ไม่เวียนให้ได้ลุ้นหน่อยดิ
รุ่นนี้ มันผมไม่ ไม่เคยเห็นเลย
เดเราไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็นมีคน live stream แล้วก็โชว์บิงตาตาตาผมไม่เคยเห็น นอกจากดูในคลิป
เอ้ยของจริงอ่ะ
ไม่มีบ้านเล่นเยอะ
ตอนนี้เดย์บอกตับใจจ่ายเยอะแล้วนะ
คนเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วไม่ขนาดไม่ขนาดไม่ใช่ขนาด
มาลุงต้อง
เดย์อยู่แนวหนึ่งวันเนี้ยมันไม่เห็นเลย
เฮ้ย
แนวหนึ่งพี่
ลุงต้องอย่าลงนี่นะ
อยู่ตรงแบรี่ปะ
มัน
ใช่พี่ใช่
<laughs> ไม้กางเขนแล้วอะลุงต้อง เออลงช่องอื่น โอ้โหลุงต้อง เออโอ้โห เพชรล้วน โอ้โห ข้ามขั้นได้ไหมอะ ข้ามขั้นได้ไหม
ไปไป
อันนี้คือสองจุดแปดใช่ไหม
ใช่
ใช่ เฮ้ยเสียงก็ก็ก็แก๊กอีกแล้วเครื่องมา เครื่องยังมา ให้เขาเนี่ยครับ
เจ็ดร้อย
อืม อ๋อ
กำไรแล้วนะลุงต้องกำไรแล้วนะ
แล้ว
เออ
โอ้ย
<laughs> ไปต่อไหม
มันมันเสียแทนนะ
ไปต่อที่คุณไปรอ
อ๋ออย่างน้อยก็ได้อันนี้แล้วใช่ไหมยิ้มแล้วยิ้มแก้มปีแล้ว
ฝากขายได้นะครับเจ็ดร้อย
ผมเลี้ยงเลย
ไม่ครับไม่ฝากขายผมขายเองอัน
สองกล่องนะเนี่ย
ผิดหวังนะ
ผมขอเครดิตเอง
เราต้องอ่ะคุณเชื่อในดวงคุณ
ผมผม มาบ้าง เออเผื่อไม่คุณเป็ดไม่ว่างผมได้ขาย
เดี๋ยวผมไปบวกหนึ่งให้ครับ เออเดี๋ยวเอาลบหนึ่งดีครับ
โอ้โหเกิน
โอ้โห ไม่ลงด้วยวะ
ตรงไหนครับตรงเนี้ยดี
ลุงต้อง
เดี๋ยวคุณต้องไปโพสต์ผมก็จะไปโพสต์ตรงนี้เดี๋ยวแล้วแล้วเดี๋ยวก็ผมก็จะบวกหนึ่งนะ
เอ้ย เอาไปเอ้ยมีคนพี่ฉลามเอาไปห้าเมตร
โอ้โหมีคนช่วยอีกแล้วกู
สามเมตรก็พอ
เพราะว่า ไปเครื่องมา เฮ้ยก๊อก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 อีกแล้วอ่ะ ลุงต้อง
อืม
เสียงมันดีนะ
เสียงมันดี
อย่าจี๊ดนะครับเดี๋ยวหูแตก
หน้าแดงทุกทีใช่เธอหรือนี่
อ่ะขอให้ไม่ได้ เฮ้ยโอ้โหเยอะ
เอ
เยอะ
อรีโวนเดียว
โอ้ไอเวน
รีโวน
วิ่งวิ่งบนตึกนี้ใช่ไหม
รีโวนเดีย
คุณ
พี่เดย์ให้เดย์เลย
คุณ
ไป
ลุงต้องคุณเอาเพชรดำมาเลยมีไหม
ไม่ต้องดึงพี่เดี๋ยวเก็บไม่ทัน
เฮ้ย ขาย
หืม
คุณคุณเป็ดขายกล่องละเท่าไหร่
กล่องละเท่าไหร่ขายเท่าไหร่อ่ะ ไม่ได้เลยแหละมันอยู่ในไอ้เนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวเอาใหม่ปะมันเริ่มไม่สวยมันเริ่มไม่สวยพี่เข้าผิดเข้าผิดทาง
ฟังล็อก โอเค
อ๋อเอากี่กล่องพี่
ไม่มีไม่มีเพชรดำโอ้โหเศร้า
เอาเท่าตลาด
ตังค์ไม่พอด้วย มาเรามาวิ่งต่อ
เอาเท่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 าตลาดอ่ะพี่
เข้าตลาดเหรอ
ส่งมาเลยส่งมาเลย
เป็นเอ็ม จ้าเอาเป็น เอ็ม จ้า
อ่าไม่เต็มครับ
ใช่ส่ง ส่งมาด้วย
เอาเป็น เอ็ม
ถ้าเท่าตลาดสองร้อยเคนะ
เข้าตลาด ที่ตอน
มาเดี๋ยว
ประมาณ
ตอนนี้
เพชรดำหรือเพชรน้ำเงิน
อ่ะสี
เจ็ดแสนห้าเจ็ดแสน
วิ่งต่อวิ่งต่อ
ลุงเป็ดส่งให้เทพสเปิร์มเลยสองกล่องมั้ง
โอเคประมาณสองกล่อง
โอ้ยใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที
อืม บิงบนนั้นไหมหอไอเฟลอ่ะ
วิ่งวันนั้นเลยวิ่งวันนั้น
น่ะหอไอเฟลเห็นไหมน่ะน่ะ คุณจำได้ป่ะคะ
เออเออไอ้ห้องไอ้
เฮ้ยแต่นั้นนะ
ใต้เนี่ยเคยเคยขึ้นไปบ่อยนี่ว่าเซิร์ฟแท้อะ
เฮ้ยเซลแท้ขึ้นนะเขาไปเล่น
เออ
เดเรา
ไป
ขึ้นไป
จะเราจะมีสมาธิวิ่งเหรอเด
ไม่เป็นไร
น่าเห็นไหมน่ะ
อยากอยากรู้แค่ว่า
เฮ้ยคิดถึงมาไม่ได้ขึ้นมานานแล้วอ่ะ
ไม่ได้ขึ้นมานานมากอะคือช่วงนั้นมันว่างไปไปถ่ายไป
ใช่เออตรงนี้ก็ถ่ายรูปเออตรงนี้ถ่ายรูป
ถ่ายตรงนู้นถ่าย
โอ้โหเกือบ
ไม่แน่สนามสนามต้องมาแข่งกัน
เกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs> อ่ะขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปขึ้นกันนะครับ
คุณโน้ตจริงๆคุณน่าจะกระโดดเข้าตั้งแต่ตรงเมื่อกี้แล้วนะ
เอาเหรอ ไม่รู้อ๋อนี่เหรออ๋อโทษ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 ผมไม่รู้ เอาเวียนหัวแล้วก็ทีนี้
แล้วกว่าจะไปวนวงกลมกว่าจะขึ้นยอดได้อีก
ใช่ยาวทีนี้นี่แหละคลิปคลิปจะได้นาน
<chuckles> คลิปนี้ยาวจัดเลย
นะรวมขึ้นไปก็
ๆอ๋อคุณพิกนายคุณพิกนายเข้ามาอยู่อะไรเนี่ย
เด
แอบตีบวก
อืม
เองยังไม่วิ่งวิ่งไม่ผ่านนะ
เปล่าแอบตีบวก
เอาเอาเหรอเริ่มใหม่เลยพี่เริ่มใหม่ผมว่า ลืมกิบ ผมว่าแล้วผมลืมเลย
เหลือทอนนั่นนะเจโนนะ
ห้ามบูทห้ามยกล้อ
อะไรนะพี่
เจโน
คุณโน้ต
ฮะ
ห้ามบูทห้ามยกล้อวิ่งขึ้นเรื่อยๆดีที่สุดไวสุดเชื่อผม
อ๋อเหรอ
เป็นโล่งใช่ไหม
เอ้ยเพชรดำเก้ากล่องเลยวะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ตื่นเต้นมาเดพักก่อนได้ไหมขอดูกัน
เอาแล้ว
ได้พี่ได้ได้
<laughs> คุณเตอร์
<chuckles>
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเวียนหัว เออ
ไม่ได้ขึ้นมานานมากเลย
ใช่สมัยสมัยเด็ก
นี่ขนาดยังไม่ถึง ยังไม่ถึงชั้นในนี่เลยเนี่ย
รู้สึกเหนื่อยเลยใช่ไหม
ชั้นที่เป็นชั้นแรกอะ
ยังไง
เดละเราเอารถเมล์มาวิ่งเท่านี้กันไหม
เนี่ย ชั้นแรกชั้นแรกถึงแล้วต้องไปอีกชั้นหนึ่ง
โอ้
โอ้ ยาวๆจะต้อง <laughs> ไอ้เหี้ยเวียนหัวไอ้เหี้ย
จำได้อยู่ยังเหมือนฟื้นความทรงจำอะไอ้เหี้ย
เอ้ยแต่แต่อันนี้มันแค่นิดเดียวเนี่ย
เฮ้ย
อุ๊ยเกือบ
เกือบเกือบ
เกือบแล้ว
โอ้โหเอาเรื่องมาเอาเรื่องมา
ขึ้น
จากบนนี้เลย
ตรงนี้นะลุงต้อง
ตรงนี้เลย
โดดลงไปวิ่งไหมโดดลงไปวิ่งกับวุบครั้งเดียวนะ
เฮ้ย แบบความเร็วทะลุหลอดอะ
ใช่ลุงต้องไปไปต่อ
เอาเดี๋ยวมันบั๊กเดี๋ยวมันบั๊กเดี๋ยวมัน
อ๋อมันจะว่าแค่อ๋อโอเคจัดไป ลงเป็ดส่งมาเก้ากล่องนะครับ
ขัดภาพเยอะมากเลยเนี่ยมาแบบ
ค่อยไป ก่อนไม่ได้แล้วกันลุงลุงต้องแบบนี้ยิ้มอยู่ใช่ไหมถ้ามันรีอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ข้ามเลย
เพราะมันเข้าสูตรแล้วอ่ะเพราะมันมีคนสั่งเวยให้สามแล้วอ่ะ ตอนนั้น
ต้องข้ามแล้วจังหวะเนี้ย
ข้ามขั้นไปลุงต้อง
สามสิบเก้าใช่ไหม
เฮ้ย ลุงต้อง มาแล้วว่ะ
ใส่เครื่องว่ะเอาก็เอา ไป
เอาเว้ยเอาเว้ย
เฮ้ยเสียงก๊อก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 อีกแล้วว่ะ เอาว่ะ <laughs> เสียงมันมา ลุงต้อง ลุ้นนะ โอ้มาอยู่เฮ้ยจริงๆมันควรข้ามขั้นตั้งนานแล้วนะ
สวย เนี่ยอันเนี้ย อันเนี้ย
ไม่ได้ลุ้น
อันเนี้ยคือเสียวที่สุดแล้วอันเนี้ย
ดีว่ะ
อ่า ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่า
ไอ้ที่ไข่มุกดำหมดไอ้เหี้ยเดินส่งไปอีก
โอเคส่งมาหนึ่งกล่องนะ เรียงเลยไหมลุงต้อง
เออเรียงไปเลยเรียงไปเลย เดี๋ยว
สองกล่องนะของลุงเป็ดอะ
อย่าเพิ่งใส่หมดอย่าเพิ่งใส่เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรับไข่มุกก่อน
โอเคอ๋อโอเค
ใส่ไข่มุกก่อน
ลุ้นลุ้น
มันไม่เข้าสูตรคือมันต้องใส่ไข่มุกหมด
ผมใส่หมดแล้วนะ
หมดแล้วเหรออ๋อ
ไม่คือเมื่อกี้ผมหยิบของผมมาใส่ให้ก่อนไง
เหลือแค่ อ๋อ
เอาเว้ยเอาเว้ย ไลน์มาเว้ย
เอาวะฮะได้ลุ้นอยู่
เอาว่ะ สองแถวว่ะ
อืม ต้องแบบเยอะๆอย่างนี้ฮะลุงต้องชอบ
เติมหน้ากระดาน
เอาว่ะเอา
เยอะ
ไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
โอ้
มาแล้ว
ย
มาแล้ว
ลายดีอีกแล้ววะลุงต้อง
โอ้โห
ลายหวาดเสียว
อะไรรู้
<laughs> ขอให้
รู้
ได้เล่น
ได้ครับ
เดี๋ยว
เรื่องจริง
ไปนะ
ไปเลย
โอ้ย
ใจแข็งๆเฮ้ยเสียงก๊อกก๊อกอีกแล้วว่ะเสียงก๊อกก๊อกว่ะ ลุงต้อง
<laughs> เอฟเฟกต์
อ่า เรียบร้อย
นี่
โอ้เกม
เรียบร้อย
ไอ้เวนนะ <laughs> ไอ้เวน
โอเค
ตาเกม
หวานเจี๊ยบ
มันจะโอ้โหเงิน
หมดไปกี่กล่อง
ฮะ
คุณเป็ดอะ
หมดไปสองกล่อง ของผมสองกล่อง โอเคฮะ
โอเค
คุ้มคุ้มแต่ต้อง